มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เปิดค่ายเยาวชนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ระหว่างวันที่ หกถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันศุกร์ที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่สโมสรนายทหารสัญญาบัตรค่ายกิจศรีวรา อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พลตรีประสิทธิ์ ทิสาวงศ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เป็นประธานเปิดค่ายเยาวชนส่งเสริมระเบียบวินัย คุณธรรม จริยธรรม ระหว่างวันที่ หกถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามที่กองทัพบกได้กำหนดเปิดค่ายเยาวชนส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือเยาวชนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน จากโรงเรียนท่านารายวิทยาจังหวัดสกลนคร เพื่อส่งเสริมพัฒนาบุคลิกภาพ ลักษณะผู้นำ ผู้ตาม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งเสริมนักเรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม ระเบียบวินัย เคารพกฎระเบียบของทางโรงเรียนและสังคม นักเรียนมีความสามารถคิดตัดสินใจ แก้ไขปัญหาและปรับตัวให้มีพฤติกรรมที่ถูกต้อง สามารถแก้ไขปัญหาและสถานการณ์ต่างๆ เพื่อให้สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม ส่งเสริมความรักและความสามัคคีในสถาบันการศึกษา สร้างเจตคติที่ดีระหว่างนักเรียน ครู บุคลากรในโรงเรียน เสริมสร้างความพร้อมของสมรรถภาพร่างกายจิตใจของนักเรียน รวมทั้งตระหนักและมีจิตสาธารณะและจิตอาสา ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน